สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่แผงแตงโมนะครับ นี่ข้าง ธ.ก.ส. บ้านเซิมเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้โชคได้ลาภหลายว่าซั่นเด้อ มื้อนี้ก็เลยสิมาตามต่อแนวทางเด็ดๆ นำไปฝากให้พี่น้องได้รับชมนำกัน เลขแตงโมเพิ่นว่าเพิ่นเห็นซุงวดเลย เลขแตงโมตัวใดล่ะคุณแม่ ใช่ล่ะ
หน่วยใด หน่วยใหญ่นี่บ่
เอา
แม่ขายแล้วหวะ ขายแล้วนี่เลข 9
เลข 9 เก้าหยังล่ะคุณแม่ โอ้ นี่ว่าติ
เป็นตัวเดียวกันนะคะ
โอ้ เลข 9 เด้อพี่น้องเด้อ เก้าอยู่แตงโม เลข 9 เก้าอีหยังล่ะคุณแม่ เห็นเก้าหยัง งวดว่าหันได้ยินถืกหลายบ่งวดว่าหันอ่ะ
หันได้รางวัลที่ 5 สองใบ
ป๊าด ได้รางวัลที่ 5 สองใบ
เลข 5 600 อีกสองใบ
ป๊าด คือจังมา
48,000
ป๊าด หมานคักหมานแน่เนาะ
ได้ดินอีก 300
ป๊าด ไคอยู่เนาะ
ไคอยู่ แต่ว่าหนี้หลายหลาย
หนี้หลายหลาย เออ ยังได้โชคได้ลาภ งวดนี้มักตัวใดก่อน
มัก 9 ค่ะ
มัก 9
แม่น
อ๋อ นี่นะครับ มัก 9 เด้อพี่น้องเด้อ เอา 9
แต่มันก็สิตรงกับเลขดังเพิ่น
โอ้ เก้าอีหยังล่ะ ตัวคู่มัน
เก้าหยังติ วันนี้บ่มัก 94
มัก 94 เนาะ งวดนี้ 94
091 094 ประมาณนี้
091 094 เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ แม่ค้าแตงโม นี่นะครับ บ้านเซิมนะครับ แม่ค้าแตงโมบ้านเซิม โอ้ย เพิ่นหมานคักงวดว่าคั่น 094 091 นะครับ แม่ค้าแตงโมข้าง ธ.ก.ส. บ้านเซิมนะครับ นี่นะครับ หน้า อบต. นะครับ ตรงข้าม อบต. นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดแวะเวียนมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนแตงโมเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาโชคเอาลาภนำเพิ่นพร้อม ถูกรางวัลที่ 5 สองใบพุ้นนะพี่น้องเอ้ย เลขล่างอีก 500 เพิ่นว่า ถืกทั้งเลขล่าง ลอตเตอรี่ล่างก็ถืก รางวัลที่ 5 ก็ถืก โอ้ย จั่งแม่นเพิ่นหมานคักพี่น้องเอ้ย นะครับ งวดนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ
094 091
094 091 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดนี้ 094 091 พี่นะ โอ้ย เลขอยู่แตงโมพี่ เลข 9 นี่พี่น้อง เลขเก้าอีหยังคือมางามคักงามแน่แท้
ถ้ามักเลขตองก็ซื้อ 66 กับ 99
โอ้ คันมักเลขตองนี่ให้ซื้อ 66 กับ 99 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้าชอบเลขตองเนี่ย 66 แล้วก็ 99 นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกัน กำลังจัดแผงแตงโมเลยพี่น้อง โอ้ เพิ่นเฮ็ดบุญหลาย ปีที่แล้วนี่เพิ่นเฮ็ดโรงทานตลอดทั้งปีเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ โรงทานเนาะ ไปบ้านใดก็ไปเฮ็ดโรงทานนะครับ เอาแตงโมไปเฮ็ดโรงทาน เพิ่นก็ได้โชค
ต้นเงินไปเก้าวัด
เฮ็ดต้นเงินอีกเก้าวัดนะครับ นี่นะครับ ออกพรรษากะออกกฐินนะครับ จะเห็นเพิ่นตลอดนะครับ โรงทานนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อบ่เนี่ย โอ้ เบอร์ติดต่ออหยังนี่ โอ้ นี่นะครับ เบอร์ธนาคารโอนเงิน นอนนึกว่ามันเบอร์โทรศัพท์นะครับ พี่น้อง แตงโม แตงโม โอ้ย พี่น้อง
วันนี้ได้เตรียมของเอาดอกเงินขายแตงโม
นะครับ